สวัสดีนะคะ มาทำช่อนี้กัน เขาจะมาเป็นแบบนี้เลยเนาะ เขาจะมาเป็นแบบนี้เลย พับตามรอยของเขา พับตามรอยของเขา แล้วก็ด้านล่าง พับ เขาจะมีรอยของเขา พับตามรอยของเขานะ ค่อยๆพับ ค่อยๆพับนะ กดลง กดเข้าลง เขาจะมีอันนี้เป็นสลัก สอดเข้า ทีนี้กลัวไม่อยู่ หนีบแม็กเลย กลัวเขาไม่อยู่ ใครจะปักดอกไม้ลงเข้าไปเลยก็ได้นะ เสียบดอกไม้เข้าไปเลยก็ได้ เสียบเข้าไปเลย แต่นี่คือใช้แท่งโฟมนะ 5 นิ้วหรือ 6 นิ้ว สูง 5 นิ้วหรือ 6 นิ้วก็ได้นะ อย่างนี้เนาะ ใส่ข้างล่างเข้าไป ใส่จากข้างล่างเข้าไปอย่างนี้นะ ใช้โบที่เรามี หรือใครจะใช้ริบบิ้นพันเลยก็ได้นะ แต่ตัวนี้คือใช้โบ ใช้ตัวนี้เพื่อรัดเขา ใครจะใช้โบผ้ามัดเลยก็ได้ มีข้อความเขียนได้นะ ปักใบลงหน่อย ปักระยะตามความเหมาะสมค่ะ สูงต่ำเพื่อความสวยงามเนาะ ดัดตกแต่ง ปักน้องผีเสื้อนิดนึง ปักดอกแซมค่ะ เพื่อความสวยงาม เรียบร้อยนะคะ ชื่อ ช่อ รักเธอไม่มีหมดค่ะ ให้คุณได้ทุกเทศกาลนะคะ ความรักไม่มีวันหมดอายุค่ะ ให้กับทุกคนเลยนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ